นักเรียนพร้อมสอบ TOEIC หรือยังนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง test กันอย่างที่ทราบครูเบิร์ตเนี่ยได้ TOEIC 990 เต็มและไปสอบบ่อยมากๆ จะทราบว่าเฮ้ยเขาออกสอบ grammar เรื่องไหนศัพท์คำไหนออกสอบครูเบิร์ตรวบรวมมา 10 ข้อให้ลอง test กันนะมี part 56 part 7ศัพท์คำเหมือนแล้วก็ part รูปภาพด้วยนะฮะเริ่มจากข้อที่ 1 ก่อนตอบให้ทันก่อนครูเบิร์ตเฉลยนะฮะข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า prefer รูปต่างๆกัน สังเกตช่องว่างอยู่หลัง verb คือคำว่า given และอยู่ท้ายประโยคจำฮะคำนามมันสามารถอยู่หลัง verb ได้ และอยู่ท้ายประโยคได้คำนามอยู่หลัง verb และท้ายประโยคได้ สูตรนี้อยู่ในคอร์ส TOEIC Go นะ ใครไม่ได้ลงเรียนไม่เป็นไรจำไปหยาบๆก่อน ข้อนี้ช่องว่างอยู่หลัง verb คือ given และอยู่ท้ายประโยคตอบคำนาม แต่หนูแปลไม่ออกเลยครูเบิร์ตถ้าเกิดแปลไม่ออกจะไม่ง่ายคำนามหลายคำเลย อาจจะลงท้ายด้วย an ence is a ence ข้อไหนที่เป็น ence ฮะ ence b boy ตอบ preference ถ้าแปลได้ก็จะยิ่งมั่นใจครับ preference ปกติมันจะแปลว่าการชอบสิ่งนี้มากกว่าสิ่งอื่น แต่ในข้อนี้ฮะ will be given preference จำมันจะแปลว่าจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ will be given preference แปลว่าจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ โจทย์เขาบอกว่าผู้สมัครงานเนี่ยคนที่มีประสบการณ์ในการจัดการฟาร์มมาก่อนหน้าเนี่ยนะจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษฮะไปดูต่อครับข้อที่ 2 ใน choice มีคำว่า outline รูปต่างๆกัน outline ถ้าเป็นคำนามแปลว่าเค้าโครง แต่ข้อนี้น่าจะเป็น verb เนาะเพราะมีการเติม ing เติม ed อะไรด้วย outline ถ้าเป็น verb มันจะแปลว่าพูดให้ฟังแบบภาพรวมอ่ะพูดประเด็นหลักๆ ไม่ได้ลงรายละเอียดนะฮะประโยคมี subject เป็นคำว่า Grace Tours อย่าเผลอไปถูกหลอกตรงคำว่า tours นะฮะสังเกต Grace Tours เนี่ยเขาขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ แสดงว่าเป็นชื่อเฉพาะ ชื่อเฉพาะคือชื่อที่ตั้งขึ้นเอง เช่นชื่อครูเบิร์ตชื่อเบิร์ตเงี้ย ชื่อภูเขา ชื่อจังหวัด ชื่อเมือง ชื่อบริษัทก็รวมถึงด้วย ถ้าเกิดเป็นชื่อเฉพาะเขาจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ถึงแม้มี s ก็ตาม แต่เนี้ยหมายถึงบริษัทเดียว ดังนั้น verb เติม s ได้นะฮะ ข้อ A เก็บไว้ ถูกแล้ว verb เติม s ข้อ B กับ C ผิดจำฮะ wink กับ to verb pure ไม่ใช่ verb แท้ wink กับ to verb pure แบบนี้ไม่ใช่ verb แท้ subject ต้องตามด้วย verb แท้เว้ย ในโจทย์ยังไม่มี verb แท้เลยนะ เอาก็นี่ไง book ไง verb แท้ ไม่ใช่ อันนี้คนละประโยคแล้ว หน้า before หลัง before คนละประโยคนะ ประโยคแรกยังไม่มี verb แท้เลยแก ดังนั้นจะมา wink กับ to verb pure เลยไม่ได้นะฮะ D dog be เป็น verb pure อันนี้ยังไม่ผัน verb ที่ไม่ผันก็ verb ที่ be เฉยๆเนี่ย be เฉยๆเนี่ยไม่ใช่ verb แท้ ถ้าเป็น verb แท้มันจะต้องเป็น is am are มันต้องผันแล้วเข้าใจไหมเป็น is am are was were ถ้าจะ be อย่างเงี้ยอาจจะต้องมี will นำหน้าใครไม่รู้ลึกขนาดนี้ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า be outline ตรงนี้ก็ไม่ใช่ verb แท้ ถ้าเป็น is am are was were ยังพอมีสิทธิ์ลุ้นนะฮะ ตอบเป็นข้อ A ครับ เขาบอกบริษัททัวร์แห่งนี้เขาได้มีการพูดถึงนโยบายการคืนเงินให้ฟังแบบคร่าวๆ พูดถึงประเด็นหลักๆ ก่อนที่ลูกค้าจะทำการจองทัวร์ต้องอธิบายก่อนไม่งั้นลูกค้าวีนนะฮะ ข้อ 3 ครับ ใน choice เนี่ยมีคำว่า extend รูปต่างๆกัน ช่องว่างเนี่ยอยู่หน้าคำนามคือคำว่า period และอยู่หลัง and นึกง่ายๆ ถ้าอยู่หน้าคำนามก็เป็น adjective ได้ เทียบกับคำว่า a beautiful girl a beautiful girl beautiful เป็น adjective อยู่หน้าคำนามคือคำว่า girl แบบนี้ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกัน ช่องว่างที่หายไปต้องเป็น adjective แน่เลยครูเบิร์ตหนูแม่นข้อนี้ adjective หลายตัวลงท้ายด้วย or us full eve หนูตอบข้อ D dog เลย ผิดเลย ตอบเป็นข้อ C cat ฮะ ข้อนี้นักเรียนจะต้องมีความรู้จากคอร์ส TOEIC Go คอร์สนี้เนาะแล้วก็คอร์ส The Update ด้วยนะฮะ ถึงจะตอบได้ ใครไม่ได้โรงเรียนไม่เป็นไร ฟังตอนนี้เลยคำว่า extended เป็น adjective แปลว่ายาวนาน เช่นเวลายาวนานอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น extensive มันเป็น adjective เหมือนกัน แต่มันจะแปลว่าใหญ่โต เช่น extensive ground พื้นที่นั้นน่ะ พื้นที่หลังบ้านครูเบิร์ตใหญ่โตมาก ข้อนี้เขาพูดถึง period of time เน้นไปที่เวลา ดังนั้นต้องใช้กับ extended ระยะเวลาที่ยาวนาน แปลเท่านี้ตอบได้เลยฮะนะครับ A กับ B ไม่ใช่ adjective นะครับ ก็เลยผิดไป ข้อไหนที่แปลน้อยขอไปเลยแล้วกันเนาะ ขอไม่แปลทุกข้อแล้วกัน ถัดไปครับข้อที่ 4 ข้อ 4 เนี่ยใน choice มีคำว่า margin รูปต่างๆกัน ช่องว่างเนี่ยอยู่หลัง has และหน้า risen ซึ่งเป็น verb ช่อง 3 ของคำว่า rise rise rose risen ในคอร์ส TOEIC Go ครูเบิร์ตสอนสูตรลัดไปแล้ว ขอเอาแค่ 3 สูตรล่างแล้วกันจำไปเลยฮะว่าถ้าเกิดเจอช่องว่างอยู่ตรงกลางระหว่าง be wing be3 have 3 ตอบ ly ได้เลย ช่องว่างอยู่ตรงกลางระหว่าง be wing be3 have 3 ตอบ ly ได้เลย 3 หมายถึง verb ช่อง 3 นะ ข้อนี้ risen เป็น verb ช่อง 3 ถือว่าช่องว่างอยู่ตรงกลางระหว่าง have 3 ตอบเป็น ly ฮะคือข้อ D dog ไม่ยากนะครับ ขอไม่แปลนะ เพราะหลายครั้งไม่ต้องแปลก็สามารถตอบถูกได้ ถ้าพึ่งการแปลหมด นักเรียนจะรู้สึกท้อแท้มาก เพราะไม่มีทางที่นักเรียนจะรู้ศัพท์ทั้งโลกอยู่แล้วนะฮะ ยังไงเราต้องใช้ความรู้ grammar ต้องใช้ trick แล้วก็ใช้ สิ่งที่เราเรียนรู้มาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ไม่ใช่พึ่งการแปลอย่างเดียว ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย ข้อ 5 ครับ ใน choice มีคำว่า it is itself them มาให้ วัดเรื่อง pronoun ข้อนี้อยู่ในสูตร TOEIC Go เรื่อง pronoun ไปท่องให้แม่นๆเนาะแต่ครูเบิร์ตสรุปแล้วกัน ถ้าเกิดช่องว่างเนี่ยอยู่หลัง verb แบบเนี้ยคำตอบมันจะเป็นได้ 3 ตัว คือ object ตัวขยำ self ซึ่งได้หมดเลยเนาะข้อนี้เลยยากนิดนึงนะฮะใช้สูตรก็ไม่ได้ เพราะถูกหมด ข้อนี้วัดสำนวน นักเรียนจะต้องไปเช็คในคอร์ส The Update นะว่าเขาออกสำนวนอะไร วันนี้ก็จำไปเลยแล้วกันฮะเขาบอกว่า our large collection สมมติครูเบิร์ตเป็นบริษัทขายเสื้อผ้าแล้วกัน เนี่ย collection เสื้อผ้าของครูเบิร์ตอ่ะมันเหมาะสมกับสไตล์ที่หลากหลายของผู้คนนะ คือใครชอบแบบไหนก็มาซื้อของเบิร์ตได้ครูเบิร์ตมีสไตล์ให้เลือกหลากหลายอะไรเงี้ยคำที่หายไปคือเหมาะสม ต้องใช้เป็นคำว่า lend itself ฮะตอบเป็นข้อ 4 ท่องไปเลยฮะ อันนี้เป็นสำนวนฮะ lend itself แปลว่าเหมาะสมฮะ lend itself แปลว่าเหมาะสม ยกตัวอย่างเพิ่มเติมฮะเขาบอกว่า ครัวอันกว้างขวางเนี่ยมันเหมาะสมกับการ entertain แขกที่มากินข้าวในงานปาร์ตี้ของเราเนาะเหมาะสมกับการ entertain แขกที่เขามางานปาร์ตี้ของเราอะไรแบบนี้นะครับ lend itself lend itself แปลว่าเหมาะสมนะครับ ตอบเป็นข้อ 4 ครับ ถัดไปครับข้อที่ 6 ข้อ 6 ใน choice เนี่ยมี adjective มาให้ทุกคำ ดังนั้นข้อนี้วัดการแปลอย่างเดียว ยังไงก็ต้องแปล choice ให้ได้ A ฮะ fluent จะแปลว่าพูดคล่อง พูดภาษาอังกฤษได้ fluent เลยพูดได้คล่อง precise แปลว่าเป๊ะๆ harmful แปลว่าที่เป็นอันตราย mandatory แปลว่าที่บังคับใช้บังคับให้ทำโจทย์นะฮะเขาบอกว่าการ training เรื่องการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำไมต่อ staff ทุกคนฮะดังนั้นทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องเข้าร่วมการ train ครั้งนี้ทุกครั้งเลยไม่ว่าจะรู้สึกเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แสดงว่าการ training เรื่องการรักษาความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่บังคับให้ต้องเข้าทุกคน ตอบเป็น mandatory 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 อันนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องไปเก็งในคอร์ส The Update แล้ว เพราะว่าตรงคอร์ส The Update ของครูเบิร์ตเนี่ยจะมีการสอนเลยว่าช่วงนี้ออกศัพท์คำไหนต้องท่องให้ดีๆนะ ไม่ใช่ไปท่องทั้งโลกนะ ท่องทั้งโลกเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะฮะมาดูข้อ 7 ครับ คราวนี้เป็น part 7 เรื่องศัพท์คำเหมือนนะฮะเขาถามว่าคำว่า trace ในบริบทนี้มีความหมายใกล้เคียงคำใดมากที่สุดนะฮะหลายคนจะตอบได้ทันทีถ้าเกิดเรียนในไลฟ์สดครูเบิร์ตบ่อยหรือว่าดูในคอร์สออนไลน์บ่อยนะฮะครูเบิร์ตพูดถึงข้อนี้บ่อยเพราะมันยาก บริบทเนี่ยเขาบอกว่า บทความวิจัยเนี่ยได้ trace การพัฒนาของเทคโนโลยีในช่วงศตวรรษที่ 20 trace ปกติมันจะแปลว่าสืบสาวร่องรอย แต่ว่าถ้าเกิดใช้กับพวก paper ใช้กับหนังสืออะไรเงี้ย มันจะแปลว่านำข้อมูลมาใช้ในการเล่าเรื่องฮะ คือบอกว่าบทความวิจัยเนี้ยเขาอะมีการนำข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยี มาใช้ในการเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดังนั้นจะใกล้เคียงกับ draw on ฮะ แปลว่านำข้อมูลมาใช้มาเป็น reference อะไรแบบนี้ copy ไม่ใช่ ค้นหาไม่ใช่ promises แปลว่าสัญญาก็ไม่ใช่ ถัดไปข้อที่ 8 ครับ เขาถามถึงคำว่า edge เขาบอกว่าซอฟต์แวร์รุ่นถัดไปเนี่ยเนาะเวอร์ชันถัดไปจะมี edge เหนือคู่แข่ง edge ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าริมหรือขอบแล้ว แต่จะแปลว่าข้อได้เปรียบฮะตอบเป็น advantage คือข้อ B boy boundary ขอบเขตไม่ใช่ end การจบสิ้นก็ไม่ใช่ outline outline คือเค้าโครงก็ผิดนะครับ หนูจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามันแปลแบบนี้ยากมากเลย KruBird มันไม่ยากครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยข้อสอบเขาไม่ได้ออกศัพท์ทั้งโลก เขาจะออกแค่บางกลุ่มเอง ดังนั้นท่องไป ถ้าเจอนักเรียนจะตอบได้ทันทีนะถึงแม้บริบทด้านหน้าตัวขาวๆเนี่ยเปลี่ยนไปนะ แต่ถ้าเกิดเจอ edge ที่มันแปลว่าข้อได้เปรียบนักเรียนจะรู้เลยอ๋อมันเท่ากับ advantage เพราะข้อสอบเขาจะออกซ้ำไปซ้ำมาอยู่แล้วนะฮะดังนั้นท่องไปเลยนะ ใครที่ไม่ได้ลงเรียน KruBird ใครที่ลงเรียน KruBird ไปแล้วไปดูใน The Update ให้แม่นๆนะครับ มาดูpart ที่ 1 กันบ้างนะฮะมีรูปแบบนี้มาให้ ขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันเนาะให้นักเรียนพอดูแนวว่าเฮ้ยเรารู้ศัพท์ไปครอบคลุม part ที่ 1 หรือยังนะฮะข้อ 9A นะครับเขาบอกว่า people are strolling along the river. Stroll แปลว่าเดินชิวๆคนเดินชิวๆไปริมแม่น้ำ B ฮะ fallen leaves are being carried out. Carried out แปลว่าดำเนินการฮะใบไม้ที่ร่วงหล่นเนี่ยถูกดำเนินการ C people are collecting information about trees ผู้คนเนี่ยเขาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ D parking spaces have been painted พื้นที่ลานจอดรถอ่ะกำลังถูกทาสีอยู่นะฮะตอบเป็นข้อ B boy ฮะจำดีๆนะ carried out แปลว่าดำเนินการฮะ carried out ดำเนินการ ถัดไปครับ ข้อที่ 10 มีกองดินอยู่เนาะแล้วก็มีเขตก่อสร้าง A ครับเขาบอกว่า dirt is piled up near the construction site. Dirt แปลว่า ดินหรือสิ่งสกปรกก็ได้กองดินหรือสิ่งสกปรกก็ได้ไม่ขออภัยแปลว่าสิ่งสกปรกได้นะฮะหรือพวกเศษฝุ่นอะไรพวกนี้ pile up มันจะแปลว่ากองเป็นตั้ง construction site ก็คือเขตก่อสร้าง ดินเนี่ยถูกกองเป็นตั้งใกล้เขตก่อสร้าง B บอกว่าผู้คนเนี่ยกำลังตรวจสอบรถบรรทุก หรือรถกระบะอยู่ C บอกว่าหลุมเนี่ยกำลังถูกขุด D บอกว่ารถบรรทุกเนี่ยถูกจอดริมถนน ข้อที่ถูกคือข้อ A ฮะ มีศัพท์ท้าทายนิดนึงคือคำว่า pile up แปลว่ากองเป็นตั้ง dirt แปลว่าดินหรือฝุ่นอะไรพวกนั้นนะฮะ อันนี้ถือว่าใกล้เคียงเนอะอันนี้เป็นกองดินแล้วข้างหลังน่าจะเป็นเขตก่อสร้าง ก็ถือว่าใกล้กับเขตก่อสร้างนะฮะ เพราะว่าเขาอาจจะก่อสร้างด้านหลังไงไอ้ตรงส่วนที่เป็นกองดินอาจจะอยู่แยกออกมาต่างหากอะไรเงี้ยนะครับ ถือว่าใกล้เคียงสุดละตอบเป็นข้อ A ดังนั้นการที่นักเรียนเนี่ยรู้จุดที่ออกสอบสำคัญมากครูเบิร์ตแนะนำนะ ใครที่ลงเรียนกับครูเบิร์ตไปแล้ว ดู TOEIC Go ให้จบ ถ้ารีบสอบไปสอบได้เลย เพราะคอร์สนี้จะมีการปูพื้นครบทั้ง 7 part ที่ออกสอบ สอนสุดละสอนเทคนิค หลายคนได้ 750 up จากคอร์สนี้ แต่ถ้าเวลาเหลือให้มาดูThe Update เพราะว่าตรงนี้จะเป็นการเก็งโจทย์ว่า เฮ้ย ช่วงนี้ grammar เรื่องไหนออกสอบ ศัพท์คำไหนออกสอบ อย่าง will be given preference เนี่ย บางท่านไม่รู้จักแบบนี้ หรืออย่างคำว่า trace หลายคนไม่ทราบว่าใกล้เคียงกับ draw on นะ ไม่เคยได้ยินมาก่อน คอร์สเนี้ยจะช่วยได้มาก ๆ เลยนะฮะ ดังนั้นเอาให้แม่นที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ในแพ็กเกจของครูเบิร์ตเนี่ยจะมีโจทย์ให้เหลือเฟืออยู่แล้ว มีโจทย์ครบชุด โจทย์เน้นแค่ grammar โจทย์เน้นว่าครูเบิร์ตให้เกินๆไว้ก่อนนะครับ คอร์สละ 3,000 บาทถูกไหมแต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ คือได้ครบหมดเลย ราคาไม่ถึง 2-3 พันก็ซื้อได้ละ ลอง add ไลน์ ID ไปถามผู้จัดการบุ๊กได้ที่ Line ID @KruBirdHome สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงเรียนกับครูเบิร์ตนะฮะ ย้ำนะฮะ ขยันอย่างเดียวไม่พอนะ TOEIC ขยันและต้องตรงจุดด้วย เพราะเราไม่สามารถท่องศัพท์ได้ทั้งโลก รู้ grammar ได้ทั้งโลก หลายคนเนี่ยเขาแม่นคอร์สครูเบิร์ตมากๆ แล้วเขาเนี่ยสามารถ up คะแนนได้ไว เพราะอะไร เพราะว่าเขารู้ไปตรงจุดนะตรงข้ามกัน บางคนเนี่ยโอ้โหขยันมากเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่อ่านไปเนี่ยเฮ้ยมันไม่เจอในข้อสอบ ก็ทำไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ยเอาตรงจุดก่อน ส่วนการฝึกอื่นๆนะดีแล้วแหละ เพียงแต่ว่าขอตรงจุดไว้ก่อน ถ้าอยากเพิ่มคะแนนได้ไว เจอกันในคอร์สเรียนครับ